ดอก ใช่ไหม
ปกครองแบบพ่อปกครองลูก ไม่มีกฎหมายอะไรทั้งนั้นประเทศไทย เข้าใจยัง ไม่มีกฎหมายอะไรทั้งนั้น ทุกวันนี้ในประเทศไทยไม่มีอะไรนะ กฎหมายไม่มี คือมึงยืมตังค์มึงก็ต้องใช้ตังค์ มึงเอาเมียกูไปเย็ด กูก็ต้องเอาเมียมาเย็ด คำว่าเย็ดก็คือมึงเอาเมียกูไปเย็ดแบบนี้เขาเรียกว่าเสี่ยว ไหนใครผูกเสี่ยวกันไว้เนี่ย ใครผูกเสี่ยวกันไว้ ใครผูกเสี่ยวกันไว้นะ ก็ให้มันเย็ดมึงก็ให้มันเย็ด มึงเอาเมียไปให้มันเย็ดเลยอ่ะ กฎหมายประเทศไทยไม่มีนะลูกทุกวันนี้ ห้ามทำผิดศีลข้อห้าข้อแปด สองสองเจ็ดข้อแค่นี้ จำไว้นะลูกนะ พระมหากษัตริย์ไทยไม่มี ราชวงศ์จักรีหมดอำนาจแล้ว จำไว้นะ